สวัสดีครับ ลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้พงศกรการเบาะ อ่านานแล้วครับผมที่พงศกรการเบาะไม่ได้ทำรีวิว หรือทำวิดีโอเกี่ยวกับงานนะครับ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ลูกค้าทุกท่านครับ แต่ไม่มีเวลาครับผม คือยุ่งทุกวันครับผม งานมันเยอะ <laughs> ครับผม ก็เลยไม่ค่อยจะมีเวลาที่จะทำวิดีโอหรือรีวิวมาให้ลูกค้าดูนะครับ วันนี้เช้าๆเลยครับ วันนี้แปดโมงเช้าครับผม อ่าแปดโมงเช้า
เช้า เช้าวันที่ยี่สิบนะครับยี่สิบ
ใช่ครับ วันนี้ก็
เดือนสี่ปีหกสี่
อ่า จะขอแนะนำลูกค้า
นะครับ
อ่า อะไร <laughs> นานแล้วครับนี่ โอ้ย เริ่มต้นไม่ถูกครับ อ๋อ จะพาลูกค้ามาดูเบาะครับผม เบาะหนังครับผม หนังแท้นะครับ อ่า อันนี้หนังแท้ หนังแท้สเปคโรงงานครับผม นี่หนังแท้เจาะรูนะครับ ตัวนี้เป็นหนังแท้นะครับเนี่ย หนังแท้ หนังแท้เจาะรูนะครับ อ่า ทูโทนครับผม เทาดำเป็นสเปคของโรงงานนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อย นี่ครับ ของเดิม ของเดิมเป็นผ้าครับผม ของเดิมเป็นผ้า อ่า เป็นผ้าอะไรอะ กำมะหยี่ใช่เปล่าเนี่ย อ่า กำมะหยี่ใช่ครับ ก็สไตล์นั่นแหละครับ อันนี้ติดรถมาเป็นผ้าครับผม แต่มาเปลี่ยนเป็นหนังแท้นะครับผม เปลี่ยนเป็นหนังแท้เสร็จเรียบร้อยครับผม อ่า รอลูกค้ามารับนะครับ อ่า ช่างป้างกำลังจัดของอยู่นะครับ ยังเช้าอยู่เลยครับ โอ้ อันนี้ก็มีงานแต่งนะครับเนี่ย งานแต่ง ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่งานแต่งแบบแต่งงานนะครับ งานแต่งเบาะมอเตอร์ไซค์ครับผม อันนี้ นี่ครับ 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 อ่า งานแต่งครับ เป็นรถอะไรอะ ไม่แน่ใจนะ อ่ากำลังแต่ง กำลังจะแต่งครับผม นะ อ่า ใครสนใจที่จะแต่ง แต่งเบาะมอเตอร์ไซค์ หุ้มเบาะรถยนต์หนังแท้ หนัง พี วี ซี มีให้หมดนะครับ อ้าว นี่โซฟา โซฟานี่ก็อีกชุดหนึ่งงานค้างจาก อ่า ก่อนสงกรานต์นะครับ นี่เดี๋ยวลงมือแล้วครับผม ก็งานมีเยอะครับ งานมีเรื่อยๆ อ่า ก็มีเรื่อยๆนะครับ นี่ครับผม ครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจเรื่องงาน หุ้มเบาะรถยนต์ หนังแท้หนัง พี วี ซี นะครับ เชิญได้ครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ นี่ อันนี้ก็โซฟาครับผม โซฟายังไม่ได้หุ้มนะครับ ครับผม ยังไม่ถึงคิวครับ คิวมันเยอะครับผม นี่ก็เก้าอี้นวดนะครับผม เก้าอี้นวด หุ้มหนังแท้ครับผม อันนี้มันเป็นหนัง หนัง พี ยู จีนนะครับ มันลอกครับผม ก็จะลอกแบบนี้ทุกตัวนะครับ พี ยู จีนนี่ เออ นะครับ ก็มีครับ มี โอ้โห นี่เละมากครับ โซฟาครับผม เห็นแล้วท้อใจ <laughs> นะครับ เห็นแล้ว อืม นะ ก็ไม่เป็นไร ทำไปเรื่อยๆครับ ขอให้มีงานทำนะครับ อ่า กำลังยุ่งอยู่ครับ จัดของอยู่นะ เอ่อ อันนี้ก็เบาะแคปครับเนี่ย เบาะแคปรถยนต์ นี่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  ยังครับ ยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้ทำ กำลังตัดแต่งฟองน้ำอยู่นะครับ เอ่อ กำลังตัดแต่งฟองน้ำอยู่ ก็วันนี้ <coughs> เอ่อ ก็วันนี้ก็ขอรายงาน รายงาน อ่า อะไร มันพูดไม่ถูก ขอรายงานข่าวก็ไม่ใช่ เออ ขอรายงาน เกี่ยวกับเบาะแค่นี้ก่อนนะครับ ใช่ไหมพี่ป้าง อ่า พี่ป้าง อ้าว ลูกค้าท่านไหนสนใจเรื่องงานติดต่อได้ที่ ที่ไหนพี่ป้าง
เอ่อ ตอนที่ เอ่อ เบอร์นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์แปดสี่
ครับ
หกศูนย์เก้า
หนึ่งสองสี่เจ็ดนะครับวันนี้
สองสี่เจ็ดครับผมสามารถโทรมาได้เลย หรือว่าเข้าไปดูในเพจงาน
เพจงานใช่ไหมหรือ
ครับผม
Google เข้า Google
ก็ ครับผม
YouTube ก็มีใช่ไหม
ครับผม
มีหมดครับ โอเคครับผม ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ลูกค้าทุกท่านครับ